อยากจะเตือนสาวๆทางบ้านครับ ล่าสุดเลยครับน้องนนท์ครับ
ค่ะ
เพิ่งจะจับกลุ่มชาวจีนนะครับลักลอบเอาหมากฝรั่งเสียสาวเข้ามาจะขายในประเทศไทยครับ
เอ
เฮ้
อ
เคี้ยวเล่นๆเพลินๆแค่5 นาทีนะครับ
ค่ะ
จะเกิด อารมณ์ทางเพศทันทีเลยครับ
โอ้น่าลองเอ้ยไม่ใช่น่ากลัวมากเลยนะคะเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้อันตรายรอบตัวเนี่ยมาทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น
จริงครับ
ลูกอมยาดมยาป้ายทุกอย่าง
ใครก็ตามเนี่ยที่มายื่นอะไรที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปรับประทานมันโดยเฉพาะคนใกล้ตัวนะครับอันตรายที่สุดครับ
ค่ะพี่ภูมิกลิ่นปากแรงเลยทานหน่อยนะเออเคี้ยวหน่อย
ได้นะครับคนใกล้ตัวนะครับต้องระวังให้ดีครับไอ้พวกเนี้ยมันคิดอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
โอ้ยคนเรานี่จริงๆเลยค่ะปากว่าตาขยิบนะคะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวมาสนุกสุดมันกันต่อค่ะกับชูรักชูรสช่วงต่อไปค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงใครตายก่อนกันลูกๆผู้ชายครับผู้ชายไทยเนี่ยตายก่อนผู้หญิงประมาณ4
ผู้ชายใช่ไหมคะ
ปีโดยเฉลี่ยครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้หญิงเนี่ยมองผู้ชายที่อายุมากกว่ากี่ปีก็เตรียมเป็นม่ายไป
เดินออกมาเลยแบบน้ำตาไม่ไหลนะคะแบบอึ้งอะคือยังอึ้งอยู่อะค่ะแล้วทีนี้เขาก็ไม่เคยโทรมาขอโทษหนูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ
อา ครับ อา
แต่หนูว่าเป็นฝ่ายที่โทรไปขอให้เขากลับมาหรือว่าขอให้เขากลับมาหาหนูอีกอะค่ะ
ครับ